I can love me better. You were good, we were gold. Kind of dream that can't be sold. We were right till we weren't. Built a home and watched it burn. Mm, I didn't wanna leave, I didn't wanna lie. Started to cry, but then remembered I I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, see things you don't understand. I can take myself dancing, and I can hold my own head. Yeah, I can love me better than you can.
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะนี่ก็คือ Spinning Show นะคะ by The Mall Lifestore Women Inspire Love in Bloom มหัศจรรย์แห่งรัก สร้างสรรค์แรงบันดาลใจ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ โอ้โห นี่คือความอลังการนะคะที่วันนี้จัดขึ้นนะคะให้กับทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะขอขอบพระคุณนะคะคุณชัญญาธำรงวินิจฉัยผู้จัดการใหญ่กิจกรรมการตลาดบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดนะคะ น่ารักมากเลยนำเค้กมา Happy Birthday น้องพราวแห่ง LINE Friends ของเราด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของเขานะคะ ขอบคุณน้องต้าห์อู๋ด้วยนะคะที่วันนี้มาสร้างสีสันให้กับเราขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านยังอยู่บนเวทีก่อนนะคะ อีกสักครู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันค่ะลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญคุณสารวงทองมาก ผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปบริหารสินค้ารีเทรนค่ะ บริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดนะคะถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีค่ะ เรียนเชิญนะคะ คุณวัชรพงศ์บุรณกิจเจริญค่ะ ศิลปินวัชบอยนะคะ ผู้ที่สร้างสรรค์ดอกเดซี่สูงกว่า สี่ เมตรนะคะ ให้วันนี้พวกเราได้มาถ่ายรูปกันด้วยเอาเรียนเชิญได้เลยค่ะ โอ้น่ารักมากเลยเมื่อสักครู่นี้ ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอทันกันไหมคะ อย่าลืมแฮชแท็กด้วยนะ แล้วน้องน้องๆเดซี่โกสก็น่ารักมาก ๆ เช่นเดียวกันนะคะโห energy ดีมากเลยค่ะทุกคนค่ะสำหรับท่านใดที่อยู่กันที่ The Mall Lifestore Bangkapi นะคะ เรียนเชิญจริง ๆ ค่ะ อีกสักครู่เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยนะคะ กับน้องต้าห์อู๋ด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะไปชมบรรยากาศในงานด้วยค่ะ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ที่จะร่วมส่งต่อกำลังใจให้กับผู้หญิงด้วยกัน แล้วก็ส่งต่อความรักนะคะ เนื่องจากว่าเดือนสิงหาคมนะคะเป็นเทศกาลวันแม่เนาะเรามาร่วมกันทำสิ่งดีๆนะคะ อย่างน้อยมาถ่าย รูปกันที่นี่บอกเลยว่ายกสวนดอกไม้ร้อยกว่าชนิดเลยค่ะให้คุณได้มาถ่ายภาพกันนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่รับชมถ่ายทอดสดอยู่นะคะ แวะมาได้เลยค่ะถึง สิบสาม สิงหาคมอ่ะช่วงนี้ขอบคุณน้องๆเดซี่เกิลนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ให้น้องๆเดซี่เกิลไปพักก่อนนะลูก แล้วก็ทุกท่านนะคะและผู้บริหารยังอยู่บนเวทีก่อนนะคะ ขออนุญาตเก็บบันทึกภาพค่ะ แล้วก็แฟนคลับ แฟนคลับของคุณต้าห์อู๋อยู่รอเลยนะ รอเลยนะ เดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยนะคะกันบนเวทีด้วยแล้วเดี๋ยวจะพาไปไลฟ์ชมนะคะ เออ <laughs> ดิฉันชอบแรงเชียร์ของแฟนคลับของคุณต้าห์อู๋มากเลยอ่ะ เอาละค่ะทุกท่านค่ะช่วงนี้นะคะ ถ่ายภาพกัน <laughs> รบกวนท่านมองกล้องกลางด้วยนะคะอ่า เดี๋ยวเราจะมี record วิดีโอด้วยสามารถโบกไม้โบกมือทักทายได้นะคะ เอ้ยน่ารักมากเลย มีพี่บ่าวโบกไม้โบกมือด้วยอ่าน่ารักค่ะ น่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะ น่ารักทำไมเสียงแผ่วอย่างนั้นนะลูก โอเค อ่ะด้านหน้าเวทีโบกไม้โบกมือกลับได้นะ ข้างบนโบกไม้โบกมือกลับได้นะอ่าโบกไม้โบกกลับทักทายกันหน่อยนะคะ น่ารักค่ะ เดี๋ยว น้องบราวน้องบราวมองกล้องกลางด้วยนะคะอ่าบีบบีบบีบน้องบราวด้วย โอเค และนี่ก็เป็นความน่ารักสดใสนะคะของการแสดงเอ๋ยนะคะ แล้วก็ความน่ารักที่เรามา Happy Birthday นะคะน้องบราวด้วย อ่ะ record วิดีโอค่ะโบกไม้โบกมือนิดนึงค่ะ ดุกดิกนิดนึงนะคะ น่ารักมาก ส่งยิ้มกว้างๆส่งความสุข ส่งมอบความสุขความรักกันนะคะ เรียบร้อยอ่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกท่านบนเวทีด้วยค่ะ แต่ขออนุญาตนะคะรอน้องต้าห์อู๋ oueiija แซ่ฉวยยังอยู่กับพี่เฟิร์สก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอเคดิฉันขออนุญาตนะคะขึ้นไปพูดคุยกับน้องต้าห์อู๋ก่อนอ่ะ ตายแล้ว สวัสดีค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยกับน้องต้าห์อู๋ด้วยค่ะ ไม่เนื้อมาอีกแล้ว โอ้ยมาสิมาเป็นนางเอกมาเป็นนางเอก อย่าแผ่วอย่าแผ่ว เราต้องไม่แผ่วเราต้องไม่แผ่ว โอ้ เขาแค่โบกมือเธอก็กรี๊ดขนาดนี้เลยเหรอ แล้วถ้าเขาพูดล่ะ เธอเป็นลมเลยไหมอะทักทายแฟนคลับนิดนึ งค่ะน้องต้าห์อู๋คะ โอ้โห เป็นคนตลกเนาะมีหน้าล่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีชาวบางกะปิ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
อ่า
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ
สวัสดีคนที่ชมผ่านไลฟ์สดด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีด้วยนะครับ
เออ โอ้โห อะไรนะ เรียกว่าอะไรนะ เก่งมากอ่า เป็นยังไงบ้างน้องต้าห์อู๋รู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าเรายกสวนดอกไม้มาอยู่ในงานนี้ แอบแบบไปเดินดูมาบ้างหรือยังจ๊ะ
เดินมาเดินดูมาบ้างแล้วครับ
อ่า
ไม่น่าเชื่อ
ค่ะ
แค่ยังไม่ถึงตรงนี้เลยนะ ผมได้กลิ่นความหอมของดอกไม้
<laughs> นี่
หอมไหมครับ
หอมไหมคะ
หอมจริงไหมจ๊ะ
หอมอะไรคะ หอมดอกไม
ใช้
อ่า
โอ้โห ตอนนี้ก็คือแบบว่าเหมาะมากสำหรับการที่แบบว่าจะพาคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวเนาะช่วงนี้เนาะตอนนี้ยิ่งยิ่งใกล้วันแม่แล้วด้วย
ค่ะ เนาะ วันแม่ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
สิบสอง สิงหาคมนะคะ อย่างนี้เนี่ยเห็นบอกว่าต้าห์อู๋บอกว่าได้กลิ่นหอม เดี๋ยวช่วงท้ายพี่เฟิร์สพาไปเดินทัวร์ดีไหมอยากไปดูใกล้ๆนะ
ได้ครับ ได้ครับ
อยากไปดูใกล้ๆ เดี๋ยวไปด้วยกันนะคะ คนที่ชมผ่านไลฟ์ด้วย ทีนี้ค่ะ เนื่องจากว่าวันนี้เราจัดงานเพื่อที่จะเฉลิมฉลองนะคะ เทศกาลวันแม่ อยากให้ทุกคนเนี่ยพาครอบครัวนะคะ มารับความสุขกันอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นพี่เฟิร์สขออนุญาตพูดคุยเกี่ยวกับครอบครัวดีกว่า
ได้ครับ
แน่นอนพูดถึงคุณแม่ก็คือเป็นคนในครอบครัวเราเนาะ
ครับ ครับ
แอบบอกนิดนึงว่าก่อนที่จะมาเป็นต้าห์อู๋ในวันนี้ ขวัญใจโหแฟนคลับเยอะขนาดนี้ค่ะ ชีวิตวัยเด็กเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ แบบนั่ง time machine ย้อนกลับไป โอ้โห เอาแล้ว
คื
<laughs> ยังไงคะเรื่องราว
อ ผมกับแม่เนี่ยผ่านความลำบากกันมาเยอะมาก
อ๋อค่ะ
แต่ละวันที่ผมจะต้องทานกับข้าวฝีมือมาม่า
อืม
ผมบอกมาตลอดว่าอร่อยมากมาม่า
ค่ะ
ดูอยู่แล้วเนี่ยดูอยู่แน่นอน ไม่แต่ว่าคือผมกับมาม่าคือโตกันมาแบบต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองแล้วกัน ก็คือมาม่าเนี่ยทำงานมาตั้งแต่ตั้งแต่ผมเกิดเลย
อืม ค่ะ
ก็วงจรวัฏจักรชีวิตจะไม่ค่อยได้เจอกัน เขาจะทำงานเป็นเจ้าของโรงงิ้วเป็นนางเอกงิ้วอะฮะ ก็
โอ
สวยนิดนึง้แม่ เขาก็จะทำงานตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงห้าทุ่มกับคุณป๊าป๊า
โอ้
แล้วก็ปีหนึ่งก็จะไปแบบว่าไปต่างประเทศด้วย
ค่ะ
เราจะไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้เจอกัน แต่ว่าด้วยความที่มันมีเขาเรียกว่าระยะห่าง
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เจอกันตลอดจะเป็นความเป็นห่วงและความรัก
อื ม
ที่รับรู้มาได้ตลอดกับมาม่าเลยแต่ว่าช่วงนี้เราก็จะคุยด้วยกันทุกคืนคอด้วยกันทุกคืน
ค่ะ อืม อ๋อ
หมดทุกสุขดิบช่วงนี้เขามีความสุขกินดีอยู่ดีฮะแต่เอาตัวเองไปแบบสนุกอยู่ที่ต่างประเทศไม่ยอมกลับมา
อ่า โอ้ยแสดงว่าชอบท่องเที่ยวนะคะ
เขาเบื่อเขาอยากทำงานอยากทำงาน
<laughs> อ่า แสดงว่าคุณคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ทำงานหนักตั้งแต่สมัยต้าอู่เด็กๆเลย
ใช่ครับ
นะคะช่วงนั้นก็คือก็รอเจอคุณพ่อคุณแม่ทุกวันอยู่แล้วนะคะทีนี้ค่ะช่วงนั้นเหงาไหมอะไรคือจุดยึดเหนี่ยวที่แบบว่าเป็นต้าอู่ในวันนี้
ใช่ ก็จริงๆกว่าจะมาเป็นต้าห์อู๋ในวันนี้หลักๆเลยก็คือครอบครัวครับคือ
อืม ครอบครัว
ป๊ากับม้าเนี่ยทำงานมาคือเขาห่างกับผมเยอะนะตอนนี้เขาประมาณหกสิบห้า
อ่า
หกสิบหกแล้ว
อ่าค่ะ
คุณพ่อเพิ่งเสียไปปีที่แล้ว
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่ยังเหลือเนี่ยก็คือคุณแม่
อ่า
คุณหมอมานั่นเองก็เป็นหนึ่งสิ่งที่อยากผมอยากจะทำให้เขาแบบมีความสุขในทุกๆวันนะไม่ใช่แค่วันแม่
อื มค่ะ
จริงๆเรื่องนี้ผมผมเป็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะว่าครั้งหนึ่งเรา
ค่ะ
ป๊าเคยบอกว่าเอ้ยวันพ่อแล้วไม่เห็นมีอะไรให้เลยอู๋ก็รักป๊าทุกวันนี่ก็
โอ้น่ารักเนาะ
ใช่
ค่ะก็คือทุกวันคือวันที่เรารักครอบครัวคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วแล้วรักแฟนคลับนี่รักทุกวันไหมคะ
ใช่ครับ เขารู้อยู่แล้ว
ทุกวันมาทุกวันมา
รักรักผม
ทุกวันอยู่แล้วเนาะ
ผมผมอยู่กับเขาสิบชั่วโมงสิบห้าชั่วโมงก็ไม่เคยเหนื่อย
อ่า ก็เป็นคนที่เล่นนะเธอเนาะเป็นคนที่เล่นมากเลยนะคะทีนี้ค่ะเห็นบอกว่าม้าเองเนี่ยมีส่วนผลักดันให้กับเด็กชายพิทยาในวันนั้นนะคะมาเป็นต้าอู่ในวันนี้ที่เป็นที่รักของทุกคนเลยนะคะมีมามีส่วนผลักดันอะไรบ้างสำหรับต้าอู่ในความรู้สึกของเรา
<laughs> ล้อเล่น คือ อย่างที่คนแฟนคลับจะรู้กันนะครับมันมีช่วงเมื่อประมาณ
อืม ค่ะ
สามสี่ ปีที่แล้วนะที่ผมบินไปต่างประเทศไปจีนเนาะเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันในการ Survival ของประเทศจีนแต่ว่ามันไม่สามารถถ่ายทำได้เนื่องจากโคโรนาไวรัสเนาะแล้วก็บ้านเราไม่ได้มีฐานะเพราะฉะนั้นการที่เราจะไปในแต่ละครั้งเนี่ยต้องค่อนข้างใช้เงินตัวเองแล้วก็ป้ากับม้าไม่ได้มีเงินให้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นกำลังใจกลับมาเราเราไปทำเราก็อยากให้ประสบความสำเร็จอะให้แม่กลับมาแล้วก็ดีใจแต่ว่าเราทิ้งการเรียนไปด้วยเราหวังจะประสบความสำเร็จไปด้วยแต่กลับมาสิ่งที่เขาบอกก็คือไม่เป็นไรนะลูกกลับมากินข้าว
อ่าค่ะ อืม โอ้น่ารักเนาะ
ที่บ้าน ใช่เขา
แค่นี้เราก็หายเหนื่อยแล้วอ่ะ
สิ่งที่สัมผัสมาได้ตลอดจากมาม่าคือเขาขอแค่เรามีความสุข
ค่ะ อืมนะคะ
ไม่ไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่านั้นไม่ได้ต้องการเงินไม่ได้ต้องการทองเดี๋ยวนี้เริ่มต้องการแล้ว
ค่ะ
เออเขาแบบว่า
<laughs> นิดนึงนิดนึงอ่า
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาจะแบบว่าเอ้ยแค่อู๋มีเวลาคุยกับหมาจริงๆคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่น่าจะต้องการเวลาที่สุดจากลูกๆใช่ไหมครับ
ใช่ไหม นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณสามารถพาคุณพ่อคุณแม่มาที่งานนี้ได้เลยนะคะถึง สิบสาม สิงหาคม
นี่มามีผมเต็มเลยนะครับ
อ่านี่ก็เป็นมามีย่อมๆเหมือนกันเนาะนะคะอ่ะคำถามต่อไปปกติ อุ้ยเขาขี้เล่นจังเลยอ่ะคำถามต่อไปต้าอู๋ความสำคัญกับวันพิเศษเทศกาลต่างๆมากน้อยแค่ไหนสมมุติว่ารักอยู่แล้วทุกวันแต่ถ้าเป็นแบบวันแม่สิงหาคมอย่างนี้มีอะไรพิเศษไหมสำหรับเรา
มีครับผมว่ามันเป็นอีกอีกวันหนึ่งแล้วกันที่เราสามารถสร้างให้มันพิเศษขึ้นมาได้อีกจากวันปกติที่เรารักกันแบบปกติอยู่แล้วใช่ไหมฮะผมแค่รู้สึกว่ามันจะเป็น
ค่ะ อืม จ้ะ
occasion ที่เราจะพาเขาไปเที่ยวไป take time ด้วยกันอาจจะเป็นเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันถึงแม้ว่าบางทีปีนี้อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ว่าอาจจะโทรหาคุยกันแล้วก็บอกว่าให้เฮียดูแลเพราะว่าเฮียเนี่ยจะอยู่กับมาม่า
อืม อ่า
ใช่
แล้วมีแบบ plan หรือของขวัญหรือมีอะไรอยากจะมอบให้เขาพิเศษไหม
ปีนี้เหรอครับ
ใช่ใช่หรือว่าเก็บเป็นเซอร์ไพรส์แอบใบ้นิดนึง
ปีนี้ จริงๆปีนี้ผม
ค่ะ
ผมมี plan ใหญ่ให้เขาอยู่แล้ว
อืม
แต่ในการที่จะแบบว่าให้เขาได้มาใช้ชีวิตเป็นคุณนายอยู่ในกรุงเทพ
อืม อ่าโอ้ยฉลาดคุณแม่มากเลยอ่ะ
อยู่เฉยๆเพิ่งเจอความฝันของคุณแม่คุณแม่นี่เขาชอบดูไลฟ์สด
อ๋อเหรอคะ
เล่นว่างๆโทรไปอูดูมานะเดี๋ยวมาจะไลฟ์สดให้ดู จริงๆเดี๋ยวแม่ผมขายของฝากไปอุดหนุนเขาด้วยนะฮะ
คุณมาเป็นนักไลฟ์ด้วย
เขาชอบเขาชอบดูเขาชอบดูไลฟ์สดอาหารทะเล
โอ้โห
แล้ว
โอ้ยเอ็นดู
แล้วเขาก็เขาชอบคิดว่าเขาว่าสวมจิตวิญญาณคือเขาเป็นนักแสดงไง
อ่า
เขาจะมีความแบบ
เออเนาะค่ะ
เขาเขาเล่นให้ดูเขาเล่นสมจริงมากเลยนะ
ค่ะ
เอาซื้อกันได้แล้วคุณลูกค้าแวะดูอาม่าก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่คือผมคิดว่าเขาน่าจะ enjoy กับเรื่องพวกนี้
โอเคโอ้โหคุณแม่เป็นคนแบบว่ามีจิตวิญญาณของนักแสดงแล้วก็นักขายด้วย
ใช่ครับ
นะคะอ่ะสุดท้ายแล้วเห็นบอกว่าวันนี้คุณแม่ไม่ได้มาร่วมงานแต่ว่าสมมุติสมมุติว่าคุณม้า อยู่ตรงนี้มีอะไรอยากจะบอกเขาไหมคะเป็นพิเศษเลย
ก็คงบอกวันนี้บอกทุกวันครับว่าอยากให้อ้าวไม่เป็นไรนะลูก
<laughs>
ก็คงอยากจะบอกว่าอยากให้ดูแลรักษาสุขภาพแล้วกันในทุกๆวันขอให้
อืม ค่ะ
มาใช้ทุกวันต่อจากนี้ให้มีความสุข
อืม
อะไรที่เครียดมากก็ไม่ต้องไปสนใจมันเอาแค่มีความสุขในทุกๆวันพอเลย
ค่ะ
ระยะเวลาหลังจากตรงนี้จนถึงตรงไหนก็ตามขอให้ทุกวันมีความสุขอย่างเต็มที่ก็พอ
ค่ะก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะคะเชื่อว่าคุณมาก็น่าจะรับชมผ่าน Facebook Live กันอยู่ตอนนี้ส่งหัวใจให้นิดหนึ่งนะคะและนี่ก็คือความรักของต้าห์อู๋ที่มีต่อครอบครัวหรือว่าคุณมาขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ครับ
Positive Thinking มากนะคะแม่ค่ะช่วงนี้เดี๋ยวก็ขออนุญาตพาต้าห์อู๋ไปเดินทัวร์เดินชมดอกเดซี่ทั้งหมดเจ็ดสีเจ็ด character กันก่อนนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไลฟ์เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านนู้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปกันพร้อมกันเลยค่ะ
โอเคแล้วอันนี้คือถือไมค์ไปด้วยเลยไหมฮะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะ entertain คนไปด้วยเลยใช่ไหมฮะ
เราก็สามารถ bye bye ทักทาย
อุ้ย
แฟนคลับระหว่างทางได้เนี่ยคุณทุกคน
ได้ข่าวว่าแต่ละสีเนี่ยก็คือมันแต่ละสีก็คือมีความหมายไม่เหมือนกันด้วยใช่ไหมฮะ
record คุณอยู่ ใช่แล้วเดี๋ยวพี่เฟิร์สเนี่ยจะให้ต้าห์อู๋นะคะลองเดาอย่างเช่นคุณม้าเนี่ยจะเป็นดอกเดซี่สีไหนนะคะเพราะว่าเขาจะมี
ครับ
character ของแต่ละสีด้วยอ่าจะมีสีขาวสีเหลือง